สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบนะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 จึงทำให้การเปิดเทอมต้องเลื่อนออกไปก่อน แต่ครูโบมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างง่ายๆ จะมาเล่าให้ฟัง พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับฟังรับชมได้เลยค่ะ
7 ขั้นตอนการล้างมือ ท่าที่ 1 ปลาว่ายน้ำ ฝ่ามือถูกัน ท่าที่ 2 เต่าทอดกระดอง ฝ่ามือถูหลังมือและถูซอกนิ้ว ท่าที่ 3 หนวดปลาหมึก ฝ่ามือถูฝ่ามือ ซอกนิ้วถูซอกนิ้ว ท่าที่ 4 หอยมุดดิน หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ท่าที่ 5 นกโบยบิน ถูนิ้วมือหัวแม่มือ โดยรอบด้วยฝ่ามือ ท่าที่ 6 งูฉกใบไม้ ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ ท่าที่ 7 หมาจิ้งจอกออกจากโพรง ถูรอบข้อมือ พอจะจำกันได้ไหมคะ 7 ขั้นตอนในการล้างมือให้สะอาด
หน่วยปฐมนิเทศ ในหน่วยนี้นะคะ เด็กๆจะเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆเอง โดยห้องเรียนครูโบได้ใช้ภาพผักและผลไม้ แทนสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะต้องจำสัญลักษณ์ของตัวเองให้ได้นะ ต่อไปแบบฝึกหัดนะคะ เรามาเริ่มหน้าแรกกันเลย ลากเส้นตามรอยปะและระบายสีภาพให้สวยงามจะมีภาพสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม รูปหัวใจและรูปดาว รวมถึงของใช้ส่วนตัวของเด็กๆด้วยนะคะ ต่อไป ระบายสีภาพ เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย สวมหน้ากากอนามัย การสวมหน้ากากอนามัย ช่วยป้องกันการติดเชื้อโควิดได้นะคะ ต่อไป ลากเส้นตามรอยประและฝึกเขียนด้วยตัวเอง พยัญชนะไทยกอไก่ คุณครูจะมีรอยประให้นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเลย เขียนให้ตรงรอย เขียนจนครบทุกตัว พอบรรทัดถัดมาจะเป็นเครื่องหมายขีด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าให้เด็กๆลองฝึกเขียนกอไก่ด้วยตัวเองนะคะ เขียนเสร็จแล้วครบทุกตัว ระบายสีภาพด้วยนะคะ ต่อไป ลากเส้นตามรอยปะและฝึกเขียนตัวเลข1นะคะ เหมือนเดิมคุณครูก็จะมีรอยปะเลข1ให้และมีขีดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าให้เด็กๆลองเขียนด้วยตัวเองนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีภาพเลข1ตัวใหญ่และแอปเปิลซึ่งแสดงจำนวน1นะคะ ต่อไปเขียนตามรอยปะ และฝึกเขียนด้วยตัวเองตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว A นะคะ ระบายสีภาพด้วยนะ ต่อไประบายสีภาพให้สวยงาม การเว้นระยะห่างช่วยป้องกันการติดเชื้อโควิดได้นะคะ และระยะห่างที่เหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรค่ะ ใบงานในหน่วยปฐมนิเทศก็เสร็จสิ้นลงแล้ว เด็กๆทำเสร็จหมดหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ เยี่ยมยอดมาก แต่ก่อนที่คุณครูจะลาไปในวันนี้ คุณครูจะมาชวนเด็กๆนับปลาไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 พร้อม ไป ปลา5ตัวว่ายอยู่ในน้ำ ปลา5ตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่นะเจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ฮุบ ปลา4ตัวว่ายอยู่ในน้ำ ปลา4ตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่นะ เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ฮุบ เหลือกี่ตัวคะ เหลือ3ตัว ปลา3ตัวว่ายอยู่ในน้ำ ปลา3ตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่นะเจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ฮุบ ปลา2ตัวว่ายอยู่ในน้ำ ปลา2ตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่นะเจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ฮุบ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ปลา1ตัวว่ายอยู่ในน้ำ ปลา1ตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่นะเจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ฮุบ แล้วปลาฉลามก็ว่ายน้ำจากไป คุณครูโบหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วครูโบขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ